จ้าพี่น้องก่อนนอน มาตัดดอกไม้ลงแจกันพร้อมกันพี่น้องเห็นบ่ดอกไม้งามๆดอกไม้สวยๆจ้ะพี่น้องใส่ใจกันประดับเฮือนนะพี่น้องเห็นบ่อันนี้กระถางที่สองลายแห้งลายแบบลายคักลายแน่เห็นบ่อันนี้งามแห้งเห็นบ่เป็นดอกอ่าทิวลิปอีกชนิดหนึ่งพี่น้องแต่ทิวลิปเดี๋ยวไว้เอามาใส่เดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าสองสามมือเขาก็ไปแล้วเพราะว่ามันแบบงามแห้งเอาเอาประโดเอ่อเอามาตกแต่งบ้านซื่อๆพี่น้องเพราะว่าบ่แม่นว่าแบบคือของไอ้ดอกไม้ตัวนี้พี่น้องคือบ่ได้ซื้อเนาะเขาเอาให้พี่น้องจ้าเพราะว่าถ้าเราบ่เอามาบางเทื่อเอามาแจกคนอยู่เอ่อหม้องขายของพี่น้องเอามาแจกเขากำละเท่าใดสี่จุดสี่สี่ก็แพงนะเพราะดอกทิวลิปนี่สิอยู่ได้บ่โดนพี่น้องแป๊บๆก็เริ่มเหี่ยวแล้วเข้าบานปุ๊บก็เริ่มไปเลยไงก็เลยแบบโอ้ยข้อยอยากเอามานี่พี่น้องเอามาใส่นี่ล่ะเรือนให้ก็ก็งามมันบ่เห็นบ่เนี่ยพี่น้องแต่อาจสิตัดเอาดอกที่เริ่มบานแหน่ก็ใส่อีกข้างบ่ได้ตัดแบบว่าเป็นประดับโดยตรงพี่น้องเอาคือใส่ตัดมาใส่แจกันซื่อๆเนาะหลายแรงแบบนะอันนี้ติวสิบอกกันเด้อพี่น้องมันสิมีมาเป็นดอกกุหลาบพร้อมปนมาหลายๆดอกไม้คืออ่าคันรถตู้พี่น้องหลังรถตู้เต็มเลยก็คือเอาไปแจกไปแบ่งกันไปแจกไปให้คนไปพี่น้องดีกว่าเขาไปลงถังขยะถิ่มเนาะเห็นบ่ก็งามๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้าพี่น้องอันนี้คืออีกดอกหนึ่งเนาะคล้ายๆมันจะเป็นแบบชนิดน้อยสำหรับดอกอ่าลิลลี่นะพี่น้องเห็นบ่เนี่ยเขาสิมีหลายๆสีปนกันอันนี้เป็นสีหนึ่งนะจ๊ะอีกสีหนึ่งเวลาเขาบานเขาจะเป็นลักษณะลักษณะแบบนี้จ้ะเห็นบ่เป็นคล้ายๆกับดอกอ่าลิลลี่เลยพี่น้องที่สิตัดแบบบ่ยาวปานใดเนาะเนี่ยคือยังบ่บานเลยพี่น้องเห็นบ่ ก็เฮ็ดให้เป็นซอๆเป็น พลุ่มๆนะจ๊ะ มีทั้งเบิดสี่ซอแบบเนี้ย แต่ว่ามักดอกนี้แฮงพี่น้อง สีเขาไม่เห็นบ่ สีเห็นบ่ สีแบบแจ๊ดเลยอะเห็นบ่ งามแฮง หาช่อไปแล้วจ้าพี่น้อง นอนหลับฝันดีสุขุสุคนนะจ๊ะลาไปกับดอกไม้ สวยๆงามๆพี่น้องเห็นบ่ ไปเด้อจ้า